เอ้า พุ่นบักคักเลยพี่น้อง เรียบร้อย เป็นได โดนจนได้ เดี๋ยว เอาพวกนี้ก่อน สุดท้ายพี่น้อง โดนอีกแล้วครับนี่ นั่น แต่ว่าตัวบ่ใหญ่คือตัวบ่หันดอก น่าสิรุ่นลูกครับผม นี่ แต่พอมันลั่นบ่ถืก มาแล้ว ถืกหนูแล้วกัน บ่วงจานบิ๊ก เอาได สะพ่อใหญ่แจกครับ เป็นไงวะ <laughs> ใส่ปนกันกับไอ้แจ็ค ของไอ้แจ็คว่าถืก โอ้ นั่น ตัวใหญ่เติบอยู่ ตัวน้อยจังไดเลยนี่ สวัสดีครับผม พบพ้อคือเก่าคือเดิม พรานด่างอีสานเขียวครับ มาหาดักหนูครับจานบิ๊ก คือเก่า ไอ้ใส่เบ็ดยังบ่ทันมีอันเหยื่อครับผม เดี๋ยวมื้อแลงว่ามาเปิดมันอีซ้อนอยู่ มันจะออกบ่ มื้อนี้มันทรงลมๆแห้งๆเติบ ก็สิลองเบิ่งอยู่ครับ เดี๋ยวหาเหยื่อกัน สิไปซื้อเขาก็ 50 บาทพุ้นเนาะ โอ้ แพงโพด เคิ่งโล 50 บาทครับ ไป นี่กับจานบิ๊ก เดี๋ยวพ่อใหญ่แจ็คตามมาครับ พ่อใหญ่แจ็คเราอยู่บ้าน เรารอแม่บ้านอยู่ ใส่หม่องเก่าๆนี่แหละครับ รอบที่ 8 ที่ 10 แล้วแหละ <laughs> เนี่ยครับ นาพ่อใหญ่แจ็คแหละ ข้ามไปเนี่ย นี่แผงโซลาร์เซลล์นาพ่อใหญ่แจ็ค อยู่สานี่ผมก็ได้ไปแล้วสามตัวครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกอยู่ สานี่ก็บ่มีไผได้ครับ หนูใหม่ๆเลย <laughs> อยู่นี่ใส่ปีใดบ่ได้จักเทื่อ ผู้ใดมาก็ยอมแพ้เอา
ยอมใจ
เออ มื้อนี้มา มีของใหม่ๆเหรียญนี่กับเหล็กกับมีอยู่เก้าหลังนะ นี่ครับ สูตรใหม่ ลองสูตรใหม่ เอาข้าวเหนียวครับ ไปคลุกกับห้ำรอไปขัวครับ เนี่ย ย่างหอมเลยพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวสิบอกครับว่าแม่นหยัง ถ้ามันถืกหนูเดี๋ยวก็สิบอก <laughs> บ่แม่นปรับผ้านุ่มก็แล้วกันล่ะ สูตรใหม่อะ บ่มีไผเฮ็ดดอก <laughs> ไป นี่ครับ บ่วงแต่งเนาะ แต่งมาแต่บ้านครับ อย่างงามครับ อมดิ้งเลยแหละ ก็เอาขวดสปอนเซอร์รูดเอาครับผม งาม รับรองว่าตำได้บ่เกินสามหลัง <laughs> ดิ้นคุงยุงแท้ เอา เข้าไม้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งในสานี่ มันสิเหลือบ่ เราก็สิไปทางหน้ามันแก๊กพุ้นละ หาไปเรื่อยๆครับ หม่องเก่านี่แหละ บ้านผมก็มีแต่น้ำสาครับ น้ำสาน้ำคลองเนาะหนูช่วงนี้ น้ำไฮ่นานี่มันบ่มีหญ้าหรอกครับ มันแปน งัวมันหลายครับ เบิ่งนะ คันแทนาเขาก็ <laughs> เอาเคียงตัดออก บ่มีหญ้า พอกี่ดีจักหน่อยเว้ย เข้าหมายครับ <coughs> เอา นี่มาพ้อแล้วครับ อันนี้หนูปริญญาอย่างคักเด้พี่น้อง ผู้ใดมาก็ยอมแพ้หม่องนี่ เดี๋ยวลองใส่กับเหล็กไปนี่ครับ ข้างทางมันเนาะ มา เดี๋ยวผมขอห่างก็จะเข้าก่อน เรียบร้อยครับ นี่น้ำยาพิเศษเนาะ <laughs> มันจะได้การเนาะ มันจะถึงหนูถึงมดแดงนั่นแหละ ลองไหม อ่ะ นั่นครับ หมาย ทางงามอยู่แต่ว่าหนูมันเก่งอีหลีเด้อหม่องนี้นะ ไปเลยพุ่น แล่นออกหลอดๆไปพุ่น ใส่บ่วงเสียบเขาบ่นี่ครับ เห็นทางบ่ เป็นหู เป็นทางไปพุ่น ก็เบิ่งยากอยู่แล้วครับหนู อันมันแห้ง ลองเบิ่ง หามันหลงฟ้าหลงหมอกมา เอาใส่บ่ นี่มั้ง แก่นกับแก่น ต้องขยับบ่วงต่ำๆ ครับ ช่วงนี้มันดินแก่นแล้ว อึ๊บ โฟมเสียบ จึ๊บ มันก็เฮ็ดง่ายจังหน่อย มือเดียว เอ้า โอ้ ฮ้อนแฮงพี่น้อง เดี๋ยวขอไล่ใส่ก่อนครับผม หมานวะ จุ่มไว้แถวนี้ละ เป็นไง <laughs> จานบิ๊กเลย บิ๊ก จานบิ๊กอยู่ในสาครับคุณ ตอนนั้นเป็นสา ไปแจกบ่เห็นสอดมาเลย นี่นาไปแจกครับ ละ นาหลายดอกแล้ว 20 กว่าไร่พุ่น นี่ก็อีกหลังหนึ่งครับผม ทางไปหั้นเนาะ ไปทางข้างทางครับ นี่แก่นๆ ครับ มันแก่น จานบิ๊กเหรียญทาลงน้ำแล้ว <laughs> เอาคัก <laughs> มื่นตกสางเด้อ <laughs> กูอย่างเซ็งเทิงไว้ดิ สองอยู่ใต้ เอาไป จุ่มครับ ฮ้อนแดดครับ นี่ก็จะเป็นรูครับ อยู่ในป่าหญ้าคาครับ นี่ก็ฮูหนึ่งครับพี่น้อง เอาไปจัดมันเบิ่ง มันจะอร่อยไหม ข้าวคั่วของเรา ปืด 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 สามเหลี่ยมไว้ครับ นี่ขีดไปหลายๆ โลดเฮ็ดง่าย นี่ลงไปหลีมันแล้วมันสิเสียกลับ ป่าหญ้าคาครับผม หายากเลยฮะ หนูป่าหญ้าคามันหกโพด แห้งกะแห้ง มันเรียนอยู่ในไหน หาอีกก่อน หัวหน้าเผาครับ <laughs> ใส่ดักหนูไว้ใต้ต้นใบกะเพราเลย <laughs> คันถือเก็บกะเพราไว้พร้อมเลย ว่าซั่นว่า เพิ่นแจกว่า เอา เฮาก็เมี้ยนไปแล้วครับแถวพุ้น เพิ่นแจกมานำก้น เรามาเลี้ยมมาแถวนี้แหละ สายจุ่มครับ เอา หมายนี่พอส่ำนี้ครับ เดี๋ยวไปหาหม่องใหม่ งัวมาแล้ว งัวสิตื่น ใส่เรียบร้อยครับผม ค่ำมับ ตะเว็นเกือบตกดิน เอา เดี๋ยวเข้าบ้านครับ มื้อแลงเฮาค่อยมายาม ก็มีแต่หม่องเก่าแล้วครับ ใส่ 88 รอบแล้ว แต่ว่าหนูมี 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามัน <laughs> สิใส่บ่วงเฮาใหม่ว่าซั่นล่ะ เดี๋ยวมาลุ้นสูตรข้าวจี่แต่ขั่วใส่ฮำเฮา <laughs> สิหอมแซ่บปานใด กับสูตรหัวเสี้ยพิเศษ หวานเจี๊ยบ
เนี่ยครับ
ไปแจกอยากเนาะ นั่น ขอในจักก้อนนั่น <laughs> เหลือก้อนหนึ่งครับ กับดักไล่มันเสียนะ กับดักเก้าหลัง ได้ใส่แปด ไปเข้าบ้านครับ บรรยากาศนาไปแจกครับ มีแต่สาครับ แต่ปลาบ่มีวะ
บ่อึดปลาน่ะ
สมศรีว่านาโขกเนาะ มีแต่สา
พูดอ่ะ เออ ปลามันใหญ่ไหม บิ๊กแหมาบิ๊ก งามๆ อยู่พุ่นน่ะ
โอ้
ปลาตะเพียนติ
ปลานิล
ปลานิลตัวนั้นน่ะ
ออกลูกเองอะ
แม่นรุ่นแรก
จะซูมเบิ่ง ซูมเบิ่ง ลองซูมเบิ่ง หลายปานใด
โอ้ย บ่เห็นแล้วเนาะ มันก็เห็นแต่น้ำยาบๆ แหละ แหหว่านใส่บันเนาะ
ว้า
ก้อยใส่มดแดงบ่นี่ เฮ้ย อลังการงานสร้าง
อลังการงานสร้าง
พุ่นล่ะ
โอ้ย เก่งกว่าปลาเปียกว่ะ
อันนี้ของจานบีครับ จุ่มไว้นี่ อันนี้พุ่นของผม เอาใส่น้ำคู่นี่แหละครับ
อันใส่ดูเนี่ย
2 ทุ่มครับ ยามหนู พ่อใหญ่แจ็คบ่มาครับ เอ้า ใส่บ่วงมั่วอีหลีวะ ใส่แกมกันเสือบ่วงผู้ใด <laughs> ไม่แจ็คดิ พ่อใหญ่แจ็คหลับแล้วครับ มึงบ่วงแล้ว ใส่ปนกับของเฮาเสย โอ้ หมายแรกมาหันยามมาแล้วครับ บ่ตอกบ่ต้องหยังเลย ซ้ำบ่บ่วงไว้ในถังละดีๆ คือเก่าอยู่ นี่ก็ยังบ่ออกเลยนี่ ที่นี่น่าจะแม่นลูกน้อยมันหลายกว่า แต่เดี๋ยวก่อนมันถืกลูกมัน บ่วงก็บ่ตำให้กันแน่นอนว่าก็ได้ บ่วงงามๆ คือเก่าอยู่ โอ้ย <laughs> เห็นดำๆ ว่าเป็นหนู โอ้ ถุงยาง บ่ออกว่าหนู 2 ทุ่มยังบ่ออกอยู่ บ่วงงามกิ๊บคือเก่า ยามมันตึงแหละ คันถือก็สิดิ้นหรอวะ เดี๋ยวเห็นอยู่ พุ้นน่ะ บุญดอกฝ้ายครับ บุญดอกฝ้าย หญ้าคือขยับวะ โอ้ หนูซิ่งแล่นแซวๆ อยู่ <laughs> หนูซิ่ง หนูซิ่ง มันบ่ตำบ่วงเฮาเลยแหม เหยื่อข้าวจี่เฮาครับ คือเก่าอยู่ หนูมันออกจากฮูแล้ว ถ้ามันออกมา มันตำบ่วงแล้วหนู บ่วงงามคือเก่าอยู่ แต่ได้แหบพอโตบ่เนาะมื้อนี้ พุ้นน่ะ เฮ้ยหนูพี่น้อง อลังการงานสร้างอยู่ นั่น ลั่นแล้ว กับเฮาอะ ลั่นบ่ถืก น่าจะแม่นหนูซิงตัวมันแล้วครับนี่ <laughs> เลียนอยู่นี่ เอา หมายนี่ก็เบิดแล้วครับผม ไปหมายที่ 3 ครับ หมายสุดท้ายครับ ความหวังของหมู่บ้านเนาะ คือเก่า มีหนู 100% ได้อยู่นี่ไหม เจ้าเฮาก็มาใส่หลายเทื่อแล้ว มันสิด็อกเตอร์แล้วล่ะ เพื่อมันพลาดซั่นดอกว่า มันเป็นฮอยกินอ้อยเนาะ นี่เป็นลำอ้อยครับ เพิ่นปลูกไปนำฮ่อง บ่แม่นป่าอ้อยเด้อครับ เพิ่นปลูกน้อยๆ ส่ำนี้ล่ะ โอ้ย บ่ตำบ่วงให้พอหลัง บ่วงกลมดิ่งคือเก่าอยู่ อยู่ฮอยกัดอ้อยครับ ล้มเบิดเลย งานๆ โอ้ ตาย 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 หลังนี้เหยื่อข้าวจี่เฮาครับ เอาฝังไว้ในดินพุ้นล่ะ คันมันเข้ามาอยากกินมันต้องคมกระเดียง เพราะว่าอันนี้มันบ่มีแนวเสียบเหยื่อครับหลังนี้ โอ้ย คือเงียบแต่อ่าว เอานี่ หลังนี้ตำอยู่ครับนี่ พุ้น เห็นบ่วงวะ พี่ ดูดไปพี่ หลังนี้บ่ตำ เฮ็ดบ่วงกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับ หลังจากเมื่อคืน มิดซีรีเงียบเขาก็เป่าสาก <laughs> แจ็ค 2 ทุ่มครับ ตอนนี้เป็นแจ็คทุ่มครึ่งครับ <laughs> บ่ถึง 2 ทุ่มหลับแล้ว วงเราเฮ็ดอีหยังไว้บุเนี่ย จักมีทางบ่ มีทางใส่ถิ่มใส่ไปทั่วทีปทั่วแดน บ่วงห้อยแจ็คอะ โอ้ย ปิ้นท้องหมดแล้ว บ่วงแล้ว <laughs> เอ้า จัดใส่บ่วงกันนะ
จัดใส่บ่วงแล้ว มันบิ๊กยิงขึ้นมาแล้ว
<laughs> ปากหูซอวอนี่ไหม บ่แตะบ่ต้องอีกหนูไหม จานบิ๊กสั้นตอกได้สองตัวเลยมื้อคืน มันโง่ส่ำนี้ติหนู กับเหล็กเขา มันกัดกินข้าวจี่มันก็บ่ลั่นวะ กินอยู่เนี่ยพี่น้องนั่น
เอาหม่องนี่ก็ตำเนี่ยบิ๊ก
โอ้ย คือบ่ลั่นในกับทรยศ
ตำจุดเดียว
เอาเก็บกับดักกัน หลังนี้มันกินจนจะหมดพี่น้อง บ่ลั่นอีกนะ เอา หนูใหญ่คือหนูซิงอันเด้อเดี๋ยวนี้ ว่ายามคนห่างมันก็ลั่นดีแท้ ไอ้ เป็นได ป้า หนูซิงน้อยบ่ บ่วงก็บ่ตำแหม มิดอิมซิม โอ้ หลังนี้ก็กินครับนี่ บ่ลั่นอีก ป๊าด ใส่แบบมิ่นสุดเลยเด้นี่แหม กินจังได๋วะ หัวหมอคักแท้ นี่ แต่พอมันลั่นบ่ถืก นี่กองเหยาะอยู่นี่ เฮ้ย ตัวน้อย สมพอมันบ่ลั่น ตัวหนูสิง มันก็จังบ่ถืกกับ อ๋อ ได้การเด้พี่น้อง เขากี้นี่ กินดีเว้ย เกียมหมดพุ่น <laughs> โอ้ย มันนี่บักใหญ่ๆ นอนลุนคุณอยู่ ข้างในอีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้บ่ถืก บ่ลั่น เอา มาแล้ว ถืกหนูแล้วกัน บ่วงจานบิ๊ก เอาได สะพอใจครับ เป็นไงวะ <laughs> ใส่ปนกันเข้าไปแจ็ค ของแจ็คว่าถืก โอ้ นั่น ตัวใหญ่เติบอยู่ ตัวน้อยจังได๋เลยนี่ ไปได้แจ็ค <laughs> เออ มัน ตัวแรกแหกมัน พุ่น ได้มาแล้ว
กันจะเละหามึง
<laughs> เอาไว้แจ็คใส่หันหน้าข้างๆ กันเนาะ ถือของจานบิ๊กวะ <laughs> เออ ตัวใหญ่เติบอยู่ ว่าบ่ต้องเบิ่งหลายมันบ่ดี พุ่น ว่าเฮาอยู่ในร่องพู้น ไกลๆ
ไปแจ็คมงเลย
<laughs> บ่วงแต่ง โอ้ย นี่ทงไปแจ็ค ของไอ้แจ็คพุ่น สีฟ้าๆ ใส่เป็น <laughs> ปิ้นหน้าปิ้นหลังไปทั่วโลดเว้ย ของผมเหลืออยู่สองหม่องครับ กับเหล็กเขามันก็หมานตะหนูซิงแถววะ นี่ จานบิ๊กของไว้แจ็คคู่นี้พุ่น เหตุการณ์ไหนวะ ไปแจ็คมาใส่รัด โอ้ ก็บ่ต่ำ งามคือเก่าบ่วงเฮา หลังนี้ก็ มันเฮ็ดบ่วงผมว่ะ มันกัดออกว่ะ ด็อกเตอร์ครับ ด็อกเตอร์ เก่งอีหลีวะหนู อึ๊บ ยุงเนี่ยมากัดปากคน โอ้ย ขี้ร้ายแต่อ้าว เอ้า ของผู้ใด ของจานบิ๊ก ลุงมาหา ใส่มั่วตัวกันอีหลีวะ ใส่แซมกันเสย <laughs> สั่งคนเดียว เก็บไปเรื่อยๆ ครับ บ่ต่ำเลยวะ เอ้า เดี๋ยวกู้ไปก่อน ปุ่นกับเด็กเขาอยู่กอกล้วยครับ ขาวหลากอยู่ปุ่น บ่วงผมครับ หม่องนี้หลังสุดท้ายครับ ไม่แห้วแล้วครับ <laughs> ปุ่นคนแห้ว <laughs> ก็หัวงอกอยู่ปุ่น ไม่แห้วครับ ไม่แห้ว นี่แหละ ตำบ่วงดีๆ นี่ หลุดลูกคนหนัก หน้าปูดหน้าบวมเบิดเอา นี่ ไม่แห้วนะจ๊ะ <laughs> หนุ่มแต้มเดียวคือเอาเลยดูนี่
ปิดเลยวะ
เออ มาสุดท้ายครับ มันกินอ้อย เคลียร์บ่วงเข้าไปทั่วทีปทั่วแดนเลย โอ้ย อะไรวะ กับเหล็กเขา บ่กินครับ ตัวกี้วางอยู่คือเก่าอยู่ ให้มันกินอ้อยใหม่ๆ เลยผู้ชม มันขึ้น บ่วงก็บ่ถืก เก็บไปนำก่อน เสียดาย ก็กี้เขา ตาย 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 โอ้ มื่นอ้อย เอ้า พุ่นบักคักเลยพี่น้อง เรียบร้อย เป็นไง โดนจนได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาพวกนี้ก่อน เดี๋ยวเด้อ บอกแล้ว โอ้ ใหญ่เลยเนาะ เป็นไง มันต้องหลงกลเฮาสักมื้อครับ มันฉลาดบ่ได้ซุมื้อแล้ว มึงเด้อน้อง หูเดียวคุ้ม <laughs> หูเดียวคุ้มครับ โอ้ย ง่าย เป็นไอ้บักโทนครับ บักโทนหำตรง ได้การ ถ้าบ่ถอนนี่ขาดเลยว่าหั่นน่ะ นี่หลักมันถอนไป เก็บตื้นๆ ครับ หลักคันเฮาเสียบแน่นบ่วงมันขาด มันกลนมุนเบิด มันขุดใหม่ๆ อยู่ งูตัวนี้เหรอมั้ง อันนี้ครับ เหลือประมาณสี่ห้าหกเจ็ดหลังไปนี่ละ มีอีกไหม คุงยุง คุงยุงแล้ว บ่ต่ำว่ะ อึ๊บ ใส่หม่องมันนั่งกินอ้อยเด้อ มันนั่งกินอ้อย อึ๊บ บ่ต่ำ เอา เดี๋ยวกู้กันครับ แล้วก็มีอีกหม่องหนึ่ง สองสามหลังอยู่พุ้น พุ้นจารย์บิ๊กมาถ่าแล้ว หลังสุดท้ายพี่น้อง โดนอีกแล้วครับนี่ นั่น แต่ว่าตัวบ่ใหญ่คือตัวบ่หันดอก น่าสิรุ่นลูกครับผม คิดว่าจะบ่หมาน ผิดคาดไปซะแล้ว เอ๊ะ ง่ายดอกวะ รุ่นพร้อมงามครับ ลูกรุ่นแรกพี่น้อง กำลังมันครับ รุ่นนี้มันขนาด เอาเบิ่งไก่ไปเลยครับ เบิ่งหนู เบิ่งพอแวบๆ เอาพอ บ่วงได้ บ่ได้ติดหนู เอาพันทิ้งหมดเลยครับ บ่เอา เปลี่ยนใหม่เลย ไป เดี๋ยวอยู่หั่นสามสี่หลังครับ หม่องสุดท้าย หมายสุดท้ายครับ สี่หลัง ขึ้นมาถ่ายครับ ชิว อื้อ ของมันรวดเพิ่น โอ้ย บ่คือดอก <laughs> มิดแต่ บ่ต่ำ หม่องนี้เก่าๆ ดอกก็ใส่ทิ้งไว้ซื่อครับ เพื่อหมานกันดอกวะ บ่ต่ำจักหลัง เอา เดี๋ยวอยู่หั่นสองหลัง ฟ้าวแท้ ฟ้าวไปนอนติ บ่ทันฮอดทุ่มครึ่งเลย มันอยู่นี่มีกับเหล็กบ่ มีแต่บ่วงเลย เฮ้ย ขุดใหม่ๆ ไหม มาถืกแรงใด เบิดครับผม มันเคลียร์บ่วงเขาออก ขึ้นสูงๆ พุ้น เบิ่งนี่ สุดยอดมาก อ่ะ เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งต้องหลงกลแหละ อ่ะ สรุปยอดครับผม นั่นแหละ เบิ่งใส่บ่อรถเอาครับ ใหญ่บ่ใหญ่เนาะ <laughs> ของจานบิ๊ก ตัวฝั่งทางพุ้น ทางหลัง ผมได้สามตัว ไปแจกแห้วเหมือนเดิม <laughs> ไอ้หนุ่มขาแห้ว เออ เหยื่อนี่เขากินดีครับ แต่ว่าน่าสิแม่นหนูสิงนั่นแหละ มันบ่ลั่นนี่ มันกินเหลืออันละนิดละหน่อยครับ
บ่ถ่ายฮอดคลิปพุ้นแหล้ว เมื่อวานนี้
มันกินแต่หม่องอันขีด อันนี้ใส่เลยวะ เอาเฉลยครับ อันผมเอามาขีดนี่ก็คือน้ำตาลนะพี่น้อง น้ำเชื่อมน้ำตาลแหละ เอาน้ำตาลไปต้มใส่น้ำร้อนครับนี่ ถือว่ากินอยู่ แต่มันบ่มีหนูใหญ่ <laughs> กินแนวใด เอาเดี๋ยวมื้อแลงไปแก้มือใหม่ หาได้ใส่ นี่ไปใส่เบ็ด ได้ว่าแม่งซ้อน
บ่ได้สั่ง
ขึ้นมาอยู่ต่อมันก็ โอ้ย พุ่นเปิดอยู่พุ่นอันหนึ่ง เปิดอยู่พี้อันหนึ่ง <laughs> เขาเจ้า
เที่ยงมาอยู่
เปิดหลาย มื้อคืนน่ะมา
มื้อแลงไปเปิดอยู่พุ่นเลย
ของพ่อตูบใส่ทวนทวนอยู่ดังบักแฮงเนาะ
อยู่หั่นน่ะ
เออ
มื้อแลงไปเปิดอยู่พุ่นเลย นี่สิไปนอนคืนวะ
แต่เจ้ามักข่อยได้เสมอ เมื่อชาติต้องการ เอากะ
บัดยามได้หนูน้อย มึงคือบ่ถ่าย
บ่ได้ขว
มึงได้หนูน้อยตัวหนึ่งคือบ่ถ่ายเมื่อวานนี่ กูได้สามสี่ตัวเมื่อวาน มึงคือบ่ถ่าย
บ่ถ่ายแล้ว
มึงคือถ่ายมื้อนี้กูบ่ได้
อาการมันบ่ให้ <laughs> อาการบ่เต็มร้อย เอาก็ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ถึงสิหายากใส่หม่องเก่า 88 รอบครับ ก็ยังได้ขัวได้แกงอยู่ ขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ โชคดีมีชัยทุกท่าน ร่ำร่ำรวยสุขผู้คนครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามครับ จวด คือเก่า เอาแบกขึ้นนะ เอา ยกขึ้นนะ ยกขึ้น ยกเบิดทุกตัวเลยนะ
แมวครับ แมวน้อย แมวน้อย เอา ส่ำนี้ล่ะ